ไปค่ะทุกคนเราเดินออกมาจากห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆบริเวณค่ะ เข้ามาตรงนี้เนาะหอมหอมอันนี้มากค่ะ หอมใบเตย ต้นเตยหอม ดูตรงนู้น นี่เป็นอะไรอะที่อาบน้ำ นี่เราไปที่ห้องอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องปิดเนาะเพราะว่าคนใส่บิกินี่ค่ะ เมื่อกี้เราแอบปิดวิดีโอเนาะเพราะว่าเราเดินผ่านที่ร้านอาหารที่สระน้ำ พรุ่งนี้ทุกคนเราจองอันนั้นไว้ จองร้านอาหาร Fisherman Night นะคะ เขาจะมีโชว์ไฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปิดให้ดู <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้เราพามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดโอ้หาดที่นี่ก็กว้างเนาะหาดอะไรหาดเขาหลัก น่าจะเขาหลักค่ะ <laughs> เขาหลักจังหวัดพังงานะคะ ทุกคน โอ้โห นี่เหมือนเดินในทะเลทรายเลย เดี๋ยวให้ดูแบบไกลๆเนาะ ให้ดูแบบ wide angle we are like walking in the desert <laughs> เหมือนเดินในทะเลทรายเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวนี่จากโรงแรมนะ เดี๋ยวหันกลับไปที่โรงเดินเดินไปไกลๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะหันกลับไปให้ดูที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนหน้าหาดเขาใส่บิกินี่ เราไม่อยากไปรบกวนเขาโอ้นู่นค่ะนู่นนู่นนู่นก็ให้ดูในห้องไปแล้วเนาะนี่วันแรกที่เรามาที่นี่ค่ะอ๋อ มันเป็นหาดแบบนี้ หาดภูเก็ตสวยกว่า แต่ที่นี่ก็โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เราจะพาดู sunset และนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวหันมาดูฝั่งนี้เนาะฝั่งโรงแรมนี่ค่ะนู่นมันมีที่นวดด้วย <laughs> massage ค่ะ แล้วก็โรงแรมอยู่ที่นี่นะคะ นี่คือโรงแรมที่เราพักชื่อว่า Devasom นะคะ Devasom มีที่หัวหินด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะคะ เราก็พักที่นี่เป็นGrand View Villa อะไรสักอย่างแหละ เออ เป็น Garden View นะคะ เราก็พักที่นี่2คืนค่ะ อย่างที่บอกคืนนี้ก็relax ไปก่อน พรุ่งนี้เราค่อยพาโชว์ทานอาหารโอ้ยดู beach ที่นี่ทุกคน มันต่างจากภูเก็ตมาก ต้องเสยแล้วเนี่ยกระโปรง ก็เลยใส่สบายๆนะคะ มีแต่คนเขาใส่สีขาวมาเดิน beach ดิฉันก็เลยแหวกแนว <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาสีขาวมาสีขาวไว้ใส่พรุ่งนี้ มาค่ะ นี่นะคะ เว้ยแต่ว่าอันนี้เนาะมันเหมือนกับว่าคลื่นค่อนข้างแรงอะค่ะ ฝั่งนี้เขาไม่เหมือนภูเก็ตเนาะภูเก็ตมันจะเงียบกว่านี้นะ คลื่นค่อนข้างแรงแล้วก็ไอน้ำทะเลขึ้นมาแบบว่าเห็นได้ชัดมากนู่นนะคะ ไอน้ำทะเลขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดมาก แล้วหาดที่นี่ไม่ใช่หาดทรายขาวที่จะเดินเล่นนะ มันเป็นหาดทรายโคลนไหม เป็น muddy ไหม ไปดูค่ะ ไปดู นี่เรามาถึงเราก็ใช้กระเป๋าของ ที่นี่นะคะเขามีกระเป๋าผ้าให้เราใช้ด้วย รองเท้าก็เป็นของเขาค่ะ <laughs> รองเท้าก็เป็นของเขานะคะ นี่ อ๋อ มันเป็นโคลน ไม่ใช่หาดทรายเหมือนบ้านเรานะ ไหนดูสิ เป็น มันไม่ถึงกับโคลนหรอก มันก็เป็นทรายนี่แหละ แต่มันเป็นทรายสีน้ำตาลค่ะ มันเป็นทรายสีน้ำตาลเนาะ นะวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราอยู่ที่พังงานะคะ ก็สบายสบายผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์หลังจากเล่นกอล์ฟไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่ได้จองร้านอาหารไว้นะคะ แต่ก็จะทานที่โรงแรมนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe มาดามด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะพาไปเล่นสระน้ำ เอาอันนี้ฉัน หัดร้องเพลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หัดร้องเพลงมาหลายรอบมาก แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะร้องได้หรือเปล่า <laughs> เอาร้องไหม ร้องเพลงไหม ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ น้องจะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง น้องจะพาไปตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วไปนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน ว่าอ้อว่าอ้อ แค่นี้ก่อน <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ ว่าไปแล้วคือหาดที่ในยางสวยกว่าเยอะค่ะ เพราะว่าอันนู้นหาดทรายขาวแล้วก็สะอาดลงมาถึงนู้นอันนี้มันเป็นเหมือนโคลนแต่มันไม่ใช่โคลนนะคะพูดเมื่อกี้มาดามคิดว่ามันเป็นเหมือนโคลน มันเป็นแต่ว่ามันเป็นทรายละเอียดอะค่ะ มันก็เลยดูเหมือนโคลนเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่โรงแรมแล้วก็ไปกินฟรี sunset drink สำหรับสองท่าน อันนี้น่าจะ surfing ได้เนาะแต่ว่ามันจะไม่ว่ายน้ำไม่ค่อย มันน้ำมันเป็นสีน้ำตาลนะคะมันไม่เป็นน้ำมันไม่ได้เป็นน้ำขาวเหมือนบ้านเราเนาะ ที่ beach บ้านเรา ไปกิน drink ที่ pool กันค่ะ
Another 2 hours before sunset.
เออ ไปนั่ง drink ก่อน ไปนั่ง relax ก่อนนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเล่นกอล์ฟ front nine ดีมาก back nine ได้ยังเขียด <laughs> ไปค่ะ น่าจะใกล้ปิดวิดีโอแล้วเนาะเพราะว่าเจอคนแล้ว ทาดาค่ะ ไลฟ์สดไหม ตอนนี้เรียกว่าไลฟ์สดได้หรือเปล่าคะ <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ตอนนี้มาดามนั่ง <laughs> สบาย ตากลมชมทะเลนะคะ ระวังค่ะ ข้อศอกค่ะกำลังนั่งตากลมชมทะเลอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ ที่เขาหลักนะคะ โปรแกรมวันนี้ก็คือพักผ่อนอยู่ที่นี่แหละ ตรงนี้แหละ <laughs> นั่งตากลมดูพระจันทร์ตกดิน เออไม่ใช่ <laughs> ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็คิดว่าน่าจะหาอะไรกินง่าย ๆ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วพอว่าหลังจากนี้ก็จะสบายๆ เดี๋ยวจะเล่าที่ไปเล่นกอล์ฟวันนี้มาให้ฟังนะคะว่า คือสนามอ่ะยังสวยเหมือนเดิม คือหมายถึง layout เนาะ layout และบรรยากาศมันก็จะได้แบบว่าภูเขาอะไรแบบนี้ แต่ว่าคือ condition โดยเฉพาะ 9 หลุมหลังอะค่ะ 9 หลุมหน้าก็เป็น แต่ว่า 9 หลุมหลังนะจะค่อนข้างเยอะกว่า เหมือนกับว่า 9 หลุมหลังคือมันยิ่งอากาศมันยิ่งร้อน เพราะฉะนั้นแฟร์เวย์แล้วก็กรีนนะคะก็ยิ่งแห้งแล้งเข้าไปอีกนะคะ เพราะอาจจะเป็นเพราะเขาอยู่บนภูเขา ทีนี้น้ำก็drain ลงข้างล่างหมด หญ้าที่อยู่บนแฟร์เวย์ค่ะ มันก็ burn มันก็เป็นสีน้ำตาล แล้วบาง area มันก็คือไม่มีหญ้า ซึ่งมันก็ทำให้ตียาก ถ้าคนไปแข่งอ่ะก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึง แต่ว่าถ้าไปเล่นสนุกสนาน ถ้าคุณเจอหญ้าแบบนั้นอ่ะ คุณก็สามารถ move ได้ นึกออกไหมคะ คุณก็สามารถ move ได้มันก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้บนกรีนอ่ะ มันจะไปวางที่สวยไม่ได้ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มันทำให้เราขาดความมั่นใจว่าลายมันจะเป็นยังไง จะขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เอาสงสัยเพื่อนโทรมา บรรยากาศที่โรงแรมเขาเตรียมเก้าอี้ไว้นั่งดู sunset ค่ะนู่นคุณชายนะคะ ลงไปว่ายน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะ ให้ดิฉันนั่งอยู่ข้างบนนี้คนเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูโอ๊ยยุงกัด โอ้ยมดกัด มดคันแดงกัด มดคันแดงกัดค่ะ นี่นะคะนู่นค่ะ เดี๋ยวจะได้ดู sunset แบบสวยๆ เนาะทาดาค่ะ สวัสดีรอบที่ไหน <laughs> สวัสดีรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ ๆ จะบอกว่าตอนนี้นั่งอยู่ที่จุดชม sunset นะคะ แต่ว่า <laughs> มันไม่เห็นมี sunset เอานั่นไงเริ่มเริ่มแดงแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะ อากาศร้อนมาก ร้อนแล้วก็ มันเขาเรียกอะไรความ มันมืดครึ้มอ่ะ มันมืดครึ้มมันเหมือนฝนจะตกหนักเนาะนู่นน่ะเริ่มมาสีส้มแล้ว อันนี้ดู มัน start to get orange แต่ว่าพระอาทิตย์ตกไปตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเริ่มเหมือนกับว่ามันเพิ่งเริ่มที่จะมี sunset ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ คือ วันนี้ทั้งวันน่ะ จะเล่าให้ฟังว่า อันนี้พูดคุยเหมือนฝึกหัดเขาเรียกอะไร ฝึกหัดไลฟ์ ไปในตัวนะคะ เดี๋ยวไม่แน่มาดามอาจจะทำไลฟ์สดใน YouTube อะไรแบบนี้ค่ะ รอบนี้ก็เลยเหมือนเป็นการฝึกเนาะ <laughs> เอาดีแบบนั้นดีไหม นะคะ จะพูดเรื่องอะไรดีก็จะสรุปว่าวันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ วันนี้ก็คือพวกเราทั้งสองก็คือตื่นตั้งแต่เช้า นะคะ ตื่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่งเลย แล้วก็ กินกาแฟอะไรเสร็จก็ขับรถออกมาเพื่อที่จะมาเล่นกอล์ฟที่กระทะทองทีออฟตอน8โมงนะคะ ขับรถนี่ก็ใช้เวลาตั้งชั่วโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งในการขับรถไปถึงจากภูเก็ตไปกระทะทองจังหวัดพังงานะคะ เล่นกอล์ฟเสร็จนะคะ ก็มาเช็คอินที่โรงแรม ทำไมถึง มาพักที่โรงแรมทั้งที่บ้านก็อยู่ภูเก็ตเนาะ มีหาดมีอะไรอยู่แล้ว คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไปพักที่โรงแรมอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไร คือเราจะปกติอะค่ะ เวลาคุณชายไม่ทำงานอะเราก็จะมีทริปเล็กๆน้อยๆไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้นะคะ ไปพักผ่อน เพราะว่านางก็ทำงานก็คือทำงานทั้งเดือน เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเดือนหนึ่งเต็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานางหยุดอะส่วนใหญ่แล้วเราจัดทริปไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้ แต่ทีนี้รอบนี้ค่ะ รอบนี้เรากลับมาเมืองไทย พอกลับมาเมืองไทยอ่ะ มันก็เหมือนว่าเรามา holiday ที่เมืองไทยหรือเปล่า จริงๆ คือมันไม่ใช่ มันเหมือนกับว่าจากบ้านมาบ้าน แต่ด้วยความที่บ้านที่ภูเก็ต มันอยู่ที่ภูเก็ต มันคือเกาะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันก็เลยเหมือนกับว่าได้มาเที่ยวไปด้วยในตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ไม่ได้ feel แบบว่า holiday จริงๆนะคะ และเสร็จทีนี้เนี่ย ตอนแรกเราก็กะว่าจะไปเวียดนาม คือหรือไม่ก็ไปฟิลิปปินส์นะคะ หรือไม่ก็ไป อะไรล่ะ KL ไปมาเลนะคะ คือที่จะไปที่เหล่านี้คือเพราะว่าจะไปเล่นกอล์ฟด้วย คือ holiday ของพวกเราส่วนมากก็คือจะเป็นกอล์ฟ holiday นะคะ จะไม่ค่อยแบบว่าไปเที่ยวเฉยๆอะไรแบบนี้ ถ้าไปเที่ยวเฉยๆ คือ2วัน2คืน3วันก็คือจบ <laughs> จะไม่อยู่ไม่ค่อยได้นานนะคะ แต่ว่าถ้าเล่นกอล์ฟด้วยอาจจะอยู่ได้นานนะคะ ก็เลยแต่พอคิดไปคิดมาค่ะ คือไป เราก็เลยแบบคิดไปคิดมาหรือว่าเรามาที่ไปที่กระบี่หรือว่ามาที่พังงาอะไรแบบนี้จะดีกว่าไหมก็คือเราเอาค่าเครื่องตรงนั้นนะคะมาจ่ายโรงแรมดีๆพักแล้วก็พักผ่อนผ่อนคลายอะไรแบบนี้เนาะ ข้อดีคือ เรามาพักที่เนี่ยค่ะขับรถมาก็ไม่ได้ไกลมากแล้วเราได้เล่นกอล์ฟที่กระทะทองแล้วเราก็มาเล่นมาพักที่นี่หาดที่นี่สวยไหมก็ไม่ได้สวยเหมือนภูเก็ตไม่ได้สวยเหมือนในยางบ้านเรานะคะแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเราได้พักผ่อน เราได้ใช้บริการเราได้เป็นแขกมาพักอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ในห้องพวกมินิบาร์อะไรคือฟรีหมดเลยนะคะยกเว้นแอลกอฮอล์ตรงที่ beach อะค่ะน้ำอะไรเขาก็เสิร์ฟฟรีนะคะตรงที่ beach เนาะคนละขวดก่อนหน้านี้แล้วก็ รวมอาหารเช้าแล้วก็รวม อันนั้นอะdrink set นะคะเป็นเซตค็อกเทล เป็น sunset drink 1วันนะคะแล้วก็หนึ่งคนละ1 drink นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ได้เป็น afternoon tea ซึ่ง afternoon tea เดี๋ยวเราจะใช้พรุ่งนี้ค่ะเพราะว่าเรามาพักที่นี่แค่2คืน3วันนะคะวันเสาร์เราก็กลับแล้วนะคะแล้วอีกอย่างสาเหตุที่เรา อยากไป holiday ก็เพราะว่าตอนนี้นะคะมันมีปัญหาที่บ้าน เรื่องการซ่อมบ้านนะคะมันมีปัญหาอีกแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องกลับ ไปต่างประเทศเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะจาก plan เนี่ยเราก็จะกลับประมาณกลางเดือนมีนาเนาะแต่เผอิญว่ามันมีปัญหาก็เลยแต่ว่ายังไม่ confirm นะคะว่าเขาจะเอายังไงอะไรยังไงก็เลยอาจจะต้องกลับเร็วขึ้นนะคะเอาเป็นว่าปัญหาอะไรนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำวิดีโอเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มานั่งชิลๆที่ระเบียงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแหละนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้ยอมเสียตังค์มาพักที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ปกติเราก็ไป holiday อยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหมุนไปให้ดูบรรยากาศด้านนู้นดีกว่าเนาะ ค่ะถ้ายังไงอย่าดูเพลินเนาะอย่าดูเฉยๆล่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดไปเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวหมุนไปให้ดูบรรยากาศที่ห้องอาหารกันนะคะแป๊บหนึ่งเนาะหมุนหมุนหมุนยังไงล่ะ นี่ เห็นไหมคะ บรรยากาศที่ห้องอาหาร นั่นค่ะ นั่น นั่น หมุนหรือยัง มันหมุนตามหรือยัง เออ นั่นนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ร้านอาหารตรงนี้เขาจะทำเป็นมีรายการ Fisherman Village เอ้ย Fisherman Night นะคะ เขาก็จะมีควง อะไร กระบองไฟนะคะ นี่บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ นี่เรานั่งอยู่ตรงเขาทำเป็นเรือเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ เขาทำเป็นเรือ บรรยากาศในโรงแรมนะคะ เออ นี่แหละก็นั่งชิลๆสบายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe <laughs> แล้วก็กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะ บรรยากาศดีไหมทุกคน เออ เก๋ๆเห็นไหม มาการิต้า
และในที่สุดก็ได้เวลารับประทานอาหารค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็สั่ง starter มาแชร์กันค่ะ ส่วน main course นั้นของใครของมันค่ะ และต่อด้วยขนมหวานเราก็แชร์กันนะคะ เพราะว่าเราทั้งสองคนทานอาหารหลังเล่นกอล์ฟเสร็จคือ late มากนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะอิ่มกันมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยทานกันไม่เยอะนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งอิ่มแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ ขออนุญาตกลับเข้าห้องไปนอนพักผ่อนค่ะ Good night ค่ะ